จากนั้นพาไปดูรากหญ้ากีฬาไทยนะคะกับเรื่องราวของน้องซีซีเด็กชายชินวุฒิ ทินินวงศ์ค่ะซึ่งเป็นนักกรีฑาดาวรุ่งของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรีที่มีดีกรีเป็นถึงแชมป์โลกยิงปืนรณยุทธที่อายุน้อยที่สุดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
รากหญ้ากีฬาไทยวันนี้เราเดินทางมาที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นอกจากจะโดดเด่นทางวิชาการแล้วกีฬาก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ล่าสุดนักกรีฑาจากที่นี่ไปคว้าแชมป์วิ่งแปดร้อยเมตรในการแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การสนับสนุนของนายเจริญพรหมมาผู้อำนวยการโรงเรียนละครับ
นักเรียนที่ที่มีความสามารถด้านกีฬาเนี่ย เป็นนักเรียนที่ทำชื่อเสียงให้โรงเรียนครับโรงเรียนก็จะมีการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น ให้เวลาแล้วก็นักเรียนก็สามารถติดตามงานได้นะครับ เรามองว่าเด็กเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬาโรงเรียนก็จะไม่ดึงขาดึงขาคนเก่ง เราก็จะสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องการเรียนให้เขา ได้มีชื่อเสียงมีอนาคตมีอาชีพที่เขาปรารถนาในอนาคตครับ
แชมป์แปดร้อยเมตรประเทศไทยรุ่นอนุชนชายคนล่าสุดก็คือน้องซีซีเด็กชายชินวุฒิทินนินวงศ์วัย สิบสาม ปีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับห้า โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี น้องเริ่มวิ่งมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะคุณแม่สิริลักษณ์ทรัพย์จตุพรอยากให้เข้าสังคมจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รักการวิ่งโดยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนเดินทางไปฝึกซ้อมที่สนามภายในวัดพระแท่นดงรังวรวิหารจนประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ประเทศไทยมาครองนะครับโดยน้องมีเป้าหมายติดทีมชาติไทยและเป็นนักเรียนนายร้อยสังกัดกองทัพอากาศล่ะครับ
เริ่มก็เริ่มชอบครับ เพราะว่ามีลุงมีพี่พาไปวิ่งครับ มีไอดอลก็เป็นคิรินครับ กับพี่บิวภูริพลครับ เลยอยากวิ่งครับ ก็ จะซ้อมและพัฒนาต่อไปจนถึงทีมชาติครับ
เริ่มแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยก็คือเหมือนอยากให้ ได้ สุขภาพพอสุขภาพแล้วก็ มองเห็นว่าอยากมีสังคม เด็กได้สังคมได้พี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอาที่ว่ามาออกกำลังกายด้วยกันมาเจอกันก็คือตรงเนี้ยหลักๆเลยลึกๆก็คืออาจจะไปแตะถึงทีมชาติถ้าเป็นไปได้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนทำทุกวันเอา ให้ให้ให้พัฒนาให้ดีอย่างต่อเนื่องก่อนนะคะ
ด้านการเรียนของน้องซีซีถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมเลยแหละครับเพราะเทอมล่าสุดได้เกรดเฉลี่ย สาม จุดแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นนโยบายของผอ.ที่ต้องการผลักดันให้นักเรียนเรียนดีกีฬาเด่นโดยมีคณะคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษารวมถึงกลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียนช่วยเหลือน้องอีกทางหนึ่งทำให้การเรียนกับกีฬาสามารถพัฒนาควบคู่กันไปการันตีจากเหรียญรางวัลถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรจำนวนมากในห้องเกียรติยศแห่งนี้แหละครับ น้องซีซีถือเป็นเด็กขยันนะครับเพราะเวลาว่างจะไปช่วยคุณพ่อซ่อมแอร์รถยนต์ร่วมกับพี่ชายเพราะที่บ้านเปิดอู่หารายได้ช่วยเหลือครอบครัว นอกจากนี้น้องยังมีความสามารถด้านกีฬายิงปืนรณยุทธดีกรีไม่ธรรมดานะครับติดทีมชาติไทยและคว้าแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไปละครับมานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพเมธีชิมจิ๋วรายงาน
ขอบคุณคุณเมธีและคุณมานิตด้วยค่ะ